สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทุกๆท่าน มา เก็บผักหวานนะครับ ผักหวานป่าที่เราเอามาปลูก นะครับ เห็นไหมครับ ผักหวานป่าแตกยอดเยอะเลยนะครับ ยอดสวยๆ ยอดอ่อนๆนะครับ เพื่อไป ทำอาหารรับประทานกันนะครับ โดยปกติธรรมชาติ ก็จะเป็นฤดูกาลถ้าเขาอยู่ตามธรรมชาติก็จะเป็นฤดู ช่วงประมาณเดือน กุมภามีนาเมษาประมาณนี้นะครับ เขาถึงจะแตกยอดถ้าอยู่ตามธรรมชาติ แต่ถ้าเรา เอามาปลูก เราก็จะสามารถ มีวิธีการที่ทำให้เขาได้ แตกยอดให้เรารับประทานได้ตลอดนะครับ วิธีการก็คือ ดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้แตกยอดเยอะเลยนะครับ ผมเพิ่งเก็บไปประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แตกยอดอีกแล้ว ก็คือเราเด็ดใบนะครับ เด็ดใบทิ้งนะครับ หนึ่งกิ่ง แล้วก็เหลือไว้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งกิ่งนะครับ หรือต่อต้นนะครับ สมมุติกิ่งนี้นะครับ เราก็จะไม่ให้ใบเขาเยอะนะครับ ถ้าใบ <laughs> ก็เป็นเสียงผู้ สมัครหาเสียงนะครับ เสียง กิ่งหนึ่งเราก็จะเด็ด ให้เรา ให้เหลือสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เด็ดออก
จริงใจชัดเจนเน้นทำงานนายสุรชัยทวีคูณคนติดดินจริงใจไม่ถือตัวพบง่ายใช้คล่องพร้อมรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องอยากเห็นการทำงานที่เป็นรูปธรรม
อ่า เด็ดออกนะครับ เด็ดออก ไปแล้วผ่านไปแล้วเสียงผู้สมัคร หาเสียง อ่า พอ เราเด็ดใบออกอ่าสักประมาณสองอาทิตย์ อ่าอย่างเช่นกิ่งนี้ครับ เขาก็จะแตกยอดใหม่นะครับ ให้เราได้เก็บกิน ตลอดทั้งปีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะ ทำให้ผักหวานแตกยอด แล้วก็ เก็บยอดรับประทานได้นะครับ ตลอดทั้งปีเลยนะครับ นี่เอาเทคนิคมาแชร์เพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เอา ลาเพื่อนๆแล้วนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม ช่อง YouTube เล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีสาระ อะไรดีๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ ก็จะนำมาแบ่งปัน มาแชร์เพื่อนๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้ลาเพื่อนแล้ว มีความสุขกับ วันทำงานวันแรก สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ